Snack It by icuanime สวัสดีครับ วันนี้นะฮะผมเตรียมขนมแล้วก็ของแถมสุดพิเศษนะครับ มาจากขนมตัวนี้อีกแล้วฮะแจ็คมิกนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเป็นขนาดแบบเล็กๆ น่ารักนะครับห่อเล็กๆ แต่ที่สำคัญมีของแถมด้วยแหละ ทีนี้ สืบเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้จำได้ไหมที่เรารีวิวในส่วนของแจ็คมิกไปแล้วที่เป็นพวงกุญแจใครที่จำกันได้นะครับ ก็เป็นพวงกุญแจของ Justice League นะฮะพอมาถึงคลิปนี้ครับก็จัดเต็มกันอีกแล้วครับ แม้แต่ห่อเล็กก็มีของแถมเหมือนกันนะครับ ใครที่เป็นสาวกเป็นติ่งของซูเปอร์ฮีโร่นะครับต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะ ทีนี้ผมมีภารกิจด้วยนะกับภารกิจนะครับ ยกโหลถูกกว่านะครับ ก็คือ พอมันเป็นของแถมที่มีจำนวนหลายชิ้นใช่ไหมครับเราคิดว่าเฮ้ยเราจะซื้อไงให้มันครบเพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามีด้วยกันทั้งหมดถึงห้าสิบแบบนะฮะ อ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ผมไปเหมาโหลมาแล้วสองโหลเลยทีเดียว แต่ว่าคละรสมาเพราะอะไรมะถ้าซื้อรสเดียวนะครับ กลัวว่าเดี๋ยวจะแบบเวลากินแล้วมันจะเบื่อ เออ เดี๋ยวผมขอ เปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ ว่ามันแถมอะไรแล้วก็มีจำนวนขนมเยอะขนาดไหน ไปชมพร้อมกันเลยครับ เอาละฮะ หลังจากที่เรานะครับรื้อมันออกมาจากถุงแพ็คแล้วครับ สิบสองห่อ อ่า อย่างละรสนะครับ ก็ทั้งหมดนะตรงนี้ที่เต็มจอแบบนี้นะครับ ที่เห็นกันชัดๆแบบนี้ มีรวมทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชิ้นเลยทีเดียว ที่สำคัญเลยครับ ผมเลือกมาอย่างที่บอกนะสองรส ก็ กลัวว่าจะเบื่อซะก่อน แม้แต่ห่อเล็กๆกินแป๊บเดียวหมดก็จริงนะครับ แต่ว่าแน่นอนแหละ พอเรามากินแล้วจะเบื่อไหมอะไรเงี้ย ก็เผื่อเวลาเราซื้อเนี่ยเราต้องกินอยู่แล้วใช่ไหม เราไม่ทิ้งนะครับสำหรับ อ่า Snack It นะครับ แนะนำให้กินขนมด้วยนะครับ อย่าทิ้ง เออ ซื้อแล้วอย่าทิ้ง เพราะว่าสามารถเก็บได้ ข้อดีก็คือของเล่นเขาอยู่หน้าซอง ของสะสมเขาอยู่หน้าซอง ดังนั้น เราไม่ต้องเป็นห่วงว่าขนมจะหมดอายุเมื่อเราแกะออกมานะครับ โอเค ทีนี้ ไอ้เจ้า แจ็คมิก นะฮะ แถมอะไรล่ะ ก็ อ่าห่อแบบราคา ยี่สิบเอ็ด บาทที่เราเห็นตามร้านสะดวกซื้อใช่ไหมหรือว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ เขาแถมพวงกุญแจที่เป็นอ่า Justice League นะครับ ที่เป็นตัวละครฮีโร่ฝั่ง DC Comics นะครับ พอมาถึงอันนี้ก็เหมือนกันครับของแจ็คมิกเหมือนกัน แต่ว่าขนาดห่อจะเล็กลงมาครับ ก็ ราคาถูกมากๆเลยนะครับ อยู่ที่ห่อละ ห้า บาทนั่นเอง แล้วผมถือคติว่าเหมาโหลถูกกว่านะครับ ก็นั่นแหละครับ พอดีช่วงนี้เป็นช่วงต้นเดือนใช่ไหมเราก็ ไปซื้อของที่ store ใหญ่ๆ ก็ พวกห้าง อ่า ดอกบัว หรือว่าจะเป็นห้างที่เป็นภาษาอังกฤษตัวอยากจะพูดได้มันยากทำไมเนี่ย ก็พวกบิ๊กซีโลตัสหรือว่าแมคโครนะครับ ที่เขาขายยกโหลอะไรเงี้ย เออ ผมก็ไปสอยมา เพราะว่าอยากจะได้แบบ เยอะๆเลยทีเดียว เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีน้องๆแถวบ้านมาอวด มาเลยครับวันหนึ่ง Batman แปะข้อมือมาแล้วก็ได้มาถาม พี่ฮะ นี่เห็นไหมข้อมือผมมีอะไร ก็คือตอนแรกก็งงเหมือนกันว่า เอ้ย ไอ้ tattoo แบบนี้ไปเอามาจากไหนอะไรเงี้ย ก็ถามไปถามมาก็คือ อ๋อ โอเค เพราะว่าผมไปดูตามร้านสะดวกซื้อ มันไม่มีขายครับ เพราะว่ามันเป็นห่อเล็กแบบ ห้า บาท แล้วก็ ถ้าสังเกตหรือว่า จะหาซื้อทั่วไปผมว่าน่าจะเป็นพวกร้านขายของชำหรือว่าตาม อ่า โรงเรียนนี่น่าจะมีแน่นอนเป็นร้านขนมนะครับ ตอนเด็กๆผมก็เคยเป็นแบบไปตามหาอะไรพวกนี้ไม่ค่อยเจอหรอก แล้วก็ ต้องไปบอกเขา บอกแม่ค้า บอกพ่อค้า บอกอากงอาม่า บอกเนี่ยอยากได้ขนมแบบนี้ อยากให้มีแบบนี้ ถ้ามีช่วยเอามาให้หน่อยอะไรเงี้ย เออ แบบถ้าแถวบ้านไม่มีเนี่ย อย่างแถวบ้านผมไม่มีอย่างเงี้ย ผมก็จะไปบอก อาม่าร้านปากซอยที่เขาขาย แต่เดี๋ยวนี้แกไม่ค่อยมีขนมใหม่ๆมาแล้วแหละฮะ แต่ก็ว่าจะไปแนะนำแกอยู่น่าจะขายดีนะ เด็กๆแถวบ้านน่าจะหาได้ หรือว่าตามโรงเรียนก็น่าจะมี อ่ะ ทีนี้มาในส่วนของแพ็กเกจ ตัวนี้ผมซื้อมาสองรสนะครับ มาดูที่หน้าซองดีกว่า หน้าซองก็จะมีเหมือนเดิมครับ มีซูเปอร์ฮีโร่นี่เป็นพี่ซุปนะครับ พี่แบท แล้วก็เป็น The Flash หรือว่า Flash นั่นเอง แล้วก็เขาเขียนไว้เลยนะครับ Justice League แถมฟรี Tattoo ดี ซี Super Hero มี ห้าสิบ แบบให้สะสม ด้านขวานะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวอย่าง Tattoo เออ นี่ขนาดก็จะประมาณนี้ ผมไม่มีไม้บรรทัดใกล้ๆนะครับ ไม่เป็นไร ก็ ขนาดกำลังเหมาะมือแหละ ไม่ ไม่ ไม่เล็กไม่ใหญ่ไป เดี๋ยวผมไว้ทาบที่มือให้ดู อย่างหน้าซองตัวนี้นะครับ จะแถมเป็นตัว อ่า Green Lantern นะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่อยู่ในแก๊ง Justice League นะครับ ใครที่สับสนระหว่าง อ่า คนที่เล่น Green Lantern กับ Deadpool นะครับ ก็ไม่ต้องไปสงสัยเขานะครับ <laughs> เอาเป็นว่ากลับมาในส่วนของอีกซองหนึ่งดีกว่า อ่า อีกรสหนึ่งรสที่ผมถือตอนแรกนี่รสโนริสาหร่ายนะครับ นี่ใครที่ชอบแบบเชฟแบนเชฟแบนนะครับ ก็เป็นรสนี้ไป ส่วนพอมาด้านขวา ตัวนี้ก็เป็นซองสีเหลืองเหมือนกัน มันต่างกันที่รสแหละ ไม่มีอะไร ก็รายละเอียดเหมือนกันครับ ตัวนี้แถมไปนี่ Batman เป็นตัวละครเด็ดอยู่แล้วนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบฮีโร่ที่เป็นคนรวยนะครับ อย่างบรูซเวย์นะฮะ ก็ เลือกกันไป ชอบกันไป ใครชอบแบบฮีโร่จนๆ คนจนแบบแต่เก่งนะครับ ระดับเทพก็เป็นพี่ซูเปอร์แมนของเราไป ทีนี้มาดูในส่วนในส่วนของด้านหลังซองกันบ้างนะครับ ด้านหลังซองก็เขียนเหมือนกันเลย เทคเดียวกัน Justice League นะฮะ แถมฟรี Tattoo Super Hero มีให้สะสมนะครับ ถึง ห้าสิบ แบบ แล้วก็ตั้งแต่วันนี้นะครับ วันที่คลิปนี้ on น่าจะมีขายแล้ว เพราะผมก็ไปสอยมาจากที่ โลตัสนะครับ แล้วก็มีให้สะสม ห้าสิบ แบบเลย แล้วก็ มีให้เก็บตามเก็บได้นะครับ ถึง สามสิบ มิถุนายนนะครับ หรือจนกว่าของจะหมด ผมว่ามันต้องขายดีแน่ๆเลย เพราะตอนที่ผมไปหยิบที่เชลฟ์เนี่ย ก็มีเด็กๆมายืนแบบ สอยกันไปห่อ สองห่อ ก็ผมเห็นมีแบบว่าแม่ๆของคุณแม่ของน้องๆทัก จะกินหมดเหรอ เพราะมันเยอะไงครับ ทีเดียวหนึ่งห่อใหญ่ก็สิบสองแผ่น เอ้ย สิบสองชิ้นใช่ไหม แต่ก็ห่อนิดเดียวครับ กินแป๊บเดียวก็หมดแหละ ที่สำคัญเลยได้แทททูตัวนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าทั้งหมด ยี่สิบสี่ ห่อเนี่ยผมได้ตัวละครอะไรกันบ้างนะครับ อ่ะ ผมเริ่มจากตัวแถวบนสุดนะครับ แล้วก็จะหยิบออกนะครับ ไปไว้มุมอื่นจะได้เห็นกันชัดๆว่า เอ้ย มันมี ยี่สิบ ห่อ ยี่สิบสี่ ห่อจริงๆครับ นี่ตัวแรกที่ผมหยิบขึ้นมาได้นี่ครับ Wonder Woman นะครับ ผมก็จะแกะมันออกมาอย่างนี้เลย ส่วนขนมเนี่ยเราเก็บไว้ทานได้ เราก็แปะออกมาครับ แล้วก็แปะนี่ เป็นวิธีการแปะแทททูแบบไม่ต้องใช้นะครับ น้ำเลยนะครับ เยี่ยมมาก แล้วก็เดินไปไหนมาไหน แล้วก็สามารถติดได้ตลอดนะครับ ตลอดแบบตลอดไปอะอะ ถ้ากาวตรงนี้ไม่หมดนะ หรือว่าเวลาเราจะอาบน้ำ เออ มันก็ไม่เลอะไม่เปียก ห่อก็นั่นเนี่ย ถ้าไม่อายอะ ถ้าไม่อายก็ถือกันไป ก็ ก็ใช้กันไปแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าพอเราไม่ใช้เราก็ดึงออก อ๋อ บ้าบอที่สุด ขนหลุดเลยไหมเนี่ย ก็ดึงออกมาได้ครับ ที่สำคัญเลยเนี่ย ก็เป็นสกอตเทปตัวนี้ นี่ด้านหลังเขามีรายละเอียดด้วยนะครับ เป็นวิธีการใช้แทททูนะ โอเค ไม่น่าจะใช้กัน ไม่น่าจะใช้กันไม่เป็นหรอก ต้องใช้กันเป็นอยู่แล้วแหละ อันนี้ตัวนี้ก็ได้เป็น Wonder Woman อ่ะ แปะไว้ก่อน โอ้โห เมื่อกี้ดึงซะขนหลุดเลย เจ็บเลย อ่ะ ถัดมาครับ นี่เป็นลายพี่แบท ชวน แกะออกมาสักก่อน นี่เป็น Green Lantern แกะออกมาเลยครับ ส่วนขนมเราเก็บไว้ทานได้ พกไปทำงานหรือพกไปโรงเรียนวันละชิ้นก็ได้นะครับ แป๊บเดียวก็หมดแล้ว นี่ The Penguin ตัวนี้มันมีทั้งซูเปอร์ฮีโร่ด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งตัวละครตัวร้ายด้วย ก็จะขะกันไปจากฮีโร่ตัวต่างๆที่มาจากหลักๆก็ตัวร้ายที่มาจากฝั่งซูเปอร์แมนแล้วก็ Batman นะครับ ตัวนี้ก็เป็น The Riddler นี่ นี่ก็เป็น Aquaman นะครับ ก็จะมีภาพยนตร์นะครับ ภาคเดี่ยวเป็นของตัวเอง เอาล่ะ เดี๋ยวมันจะช้านะครับ เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องใจจดใจจ่อกับการรอทั้งหมดอยู่แล้ว เดี๋ยวผมแกะแบบเร็วๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูในส่วนของตัวละครที่ได้กันว่ามันได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันแบบเร็วๆเถอะ เอาละครับ ตอนนี้ขนมทั้ง ยี่สิบสี่ ซองนะครับ ถูกผมชำแหละเฉพาะในส่วนของของแถมมาแล้วนะฮะ ส่วนตัวขนมเนี่ยจะเอาไปทานต่อในโอกาสต่อไป ตลกมาก โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของมือผมตอนนี้ดีกว่าครับ เหมือนจะเป็นโรคอะไรสักอย่าง เขาเรียกว่าเป็นโรค super hero fever นะฮะ แล้วทีนี้เราจะมาแกะกันยังไงล่ะ อือโห มันแทบจะเป็นแผง หาเรื่องจริงเลยอักหาเรื่องแปะ โอ้โห ขนแทบร่วง อืออยากให้ดูตอนมันดึงขนออกมานะครับ อื้อหือ คุณพระ วิธีการทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับ อย่าไปทำกันนะครับ แต่ว่าผมขี้เกียจไปแปะอย่างอื่นไงเมื่อกี้ ก็เลยแปะแขนตัวเองซะเลย เจ็บจี๊ดโดนใจ อืม อุ๊ยจ้ะ เยี่ยม โอเค นี่นะครับ เราก็ทำการแกะ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมแกะไอ้ในส่วนของสกอตเทปออกจากตัว ตัวซองก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขออัญเชิญ The Flash มาเพื่อแกะให้มันเร็วขึ้นนะครับ มาเรียนเลนช่วยฉันทีเถอะครับ แล้วตอนนี้นะครับ ทัตทูทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชิ้นอยู่ตรงหน้าของพวกเรานะครับ แล้วทีนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวละครต่างๆนะครับ ว่าผมได้ตัวอะไรกันบ้าง ซึ่งแน่นอนแหละมันจะต้องมีซ้ำบ้าง อันนี้เหลือที่ยังไม่หลุดอีกอันหนึ่งอ่ะ อ่ะมาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อน นี่ครับ Doomsday นะครับ Doomsday หรือวันสิ้นโลกนะครับว้ายก็ตัวนี้นะครับ เป็นตัวร้ายที่เป็นคู่ปรับของซูเปอร์แมนนะครับนะชาวคริปโตเนียนนะครับ ก็ในส่วนของประวัติก็คร่าวๆพอเนอะแค่รู้ว่ามาจากไหนอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะทำประวัติแต่ละตัวที่มาจากขนมตัวนี้ให้ดูเนอะสนใจไหม โอเค ถัดมาอีกตัวหนึ่งนี่ก็เป็นตัวร้ายนะครับทำไมหยิบได้แต่ตัวร้ายเนี่ยหรือเราเป็นคนร้าย บ้าบอ ตัวนี้เป็น The Penguin นะครับ ก็เป็นคู่ปรับนะครับของ Batman ตัวนี้นั้นประวัติเขาน่าสนใจมากๆเลยนะ ขออนุญาตแวบมาสั้นๆนิดนึงก็คือโตมากับนกเพนกวินนะครับ เพราะว่าเขามีร่างกายที่แบบว่าเหมือนแบบจมูกที่แหลมอะไรเงี้ย มือเหมือนเป็นคนผิดปกติอะไรเงี้ย แม่เขาเลยเอามาทิ้งนะครับ แล้วก็ไปอยู่ในเมืองร้างบ้านร้างนะครับ อยู่ในกอตแทมนะครับ แล้วก็ตอนหลังเนี่ย พออ่าผันตัวเองมาเป็นวายร้ายนะครับ ก็ไปร่วมทีมกับโจ๊กเกอร์ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครวายร้ายที่ติดอันดับเหมือนกันนะ ถัดมานี่เมื่อกี้เพิ่งพูดไป The Penguin นะครับ นี่ก็ The Joker นะครับ เจ้าโรคจิตหัวเราะเสียงดังนะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ตลอดกาลอ่ะ ตัวละครตัวร้ายตลอดกาลที่ทุกคนจดจำได้ดีนะครับ แล้วก็ถัดมาครับตัวนี้ Aquaman นะครับ อาจจะเห็นใน Batman v Superman กันไปนิดหน่อยแล้ว อ่า ภาคแยกนะครับของเขาก็เดี๋ยวไว้ค่อยไปดูกันเนอะ Aquaman นี่เมื่อกี้ต้องขอบคุณ Barry Allen ด้วยนะฮะ หรือว่า The Flash แต่ว่าในส่วนของภาพยนตร์ที่จะเข้านะครับ อ่า จะต้องมีการเปลี่ยนตัวละคร ที่อาจจะไม่ใช่เป็น Barry Allen อาจจะเป็นอีก generation หนึ่งนะครับ ยังไงก็รอติดตามมาดูแล้วกันเนอะ ก็เท่ดีครับ เมื่อกี้เห็นแล้วนะ พลังความเร็วของ The Flash ในการแกะสติ๊กเกอร์ออกไปนะครับ อ่า ถัดมานี่ก็อีกตัวหนึ่ง Metallo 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 ว้าว ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครในซูเปอร์แมน แล้วก็มีการ เรียกได้ว่าเป็นเขามีพลังที่เหมือนแบบ สามารถป้องกันนะครับ หรือว่าต่อต้านซูเปอร์แมนได้ดีนะครับ จากไอ้เจ้าแสงสีเขียวนะครับ ไม่ใช่สารเรืองแสงนะ เออ ก็ รอดูนะครับว่าจะมีปรากฏตัวในภาพยนตร์อีกหรือไม่นะครับ ตัวนี้ เอ้ย ทำไมชื่ออ่านยากมันกลับหัว นี่ Wonder Woman นะครับ สาวสวย ตื้อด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 ื้อ เดี๋ยวก็มีหนังแยกเหมือนกันเนอะ นี่ นี่ก็เป็น Wonder Woman อีกอันนะครับ ก็เรียกได้ว่านะครับ Tattoo ที่บอกว่ามี ห้าสิบ แบบนะครับ อาจจะมีตัวละครที่ซ้ำกัน แต่ว่าจะได้ action นะครับ ที่แตกต่างกันไปนี่ครับ นี่อย่างตอนถือดาบ นี่ตอนกระโดดอะไรเงี้ยครับ ก็เท่ดี ถัดมา ตัวนี้ The Flash นี่ผมได้ตัวซ้ำแล้วนะครับ ใครอยากได้มาขอแลกได้นะครับ เพราะว่ามันมีตั้ง ห้าสิบ แบบ เดี๋ยว ผมตั้งเป้าไว้แล้วว่าจะต้องเก็บให้ครบด้วยการไปเหมาโหลเนี่ยแหละ เดี๋ยวมาใส่เป็นเล่มนะครับ สวยๆ โอเค ไปกันต่ออย่างรวดเร็ว ตัวนี้ก็เป็นพี่ Batman ของเรานะครับ พี่แบทของเรานั่นเอง โอ้ หลายลายเหมือนกันนะเนี่ย มีทั้งฮีโร่ฝั่ง Justice League แล้วก็เป็นวายไลน์ที่เป็นคู่ปรับของเขาด้วยนะครับ นี่ เล็กลูเทอร์นะครับ ไอหัวเม่งของเรานะครับ นี่ Wonder Woman นี่ถ้ามีอย่างละสามแบบ นี่ถือว่าผมได้ Wonder Woman ครบแล้วนะ เออ ผมไม่แน่ใจว่ามีตัวละครทั้งหมดกี่ act เนี่ย แต่ตอนนี้ผมได้ Wonder Woman สาม act แล้ว จัดไป มาต่อกันที่ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น The Penguin ครับ ซึ่งคนละ act กับตอนแรกที่ผมบอกนะครับ นี่ คนละ action อันนี้ก็เป็น The Penguin นะครับ ตัวนี้ผมซ้ำ โอเค ตัวนี้ Aquaman Aquaman ก็ได้มาอีกชุด อีก action หนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกลายหนึ่งก็เป็น Superman ก็อีก act หนึ่งเหมือนกัน นี่ Superman อีก act หนึ่งครับ แล้วก็ Green Lantern อันนี้ก็เป็น Doomsday นะฮะ ตัวนี้ผมก็ซ้ำเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดูว่าผมได้ตัวไหนซ้ำบ้างนะครับ แล้วก็ตัวไหนที่มี action แบบหลายๆ act บ้างนะครับ นี่ก็เป็น Green Lantern กับ Aquaman อีกเช่นกันนะครับ ก็เป็นอีก action ที่แตกต่างกันไป นี่ครับ Two Face ตัวนี้ก็มาจาก Batman นะครับ Two Face ก็เป็นทนายความที่เขาเหมือนแบบ เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทของ Bruce Wayne เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีอุบัติเหตุนิดนึงนะฮะทำให้เขาหน้าต้องเละนะครับ แล้วก็เลยเป็น Two Face คนสองหน้าไปเลยนะครับ เหลือสองชิ้นสุดท้ายครับ นี่ เป็น Batman นะครับ แล้วก็เจอ Riddler ซึ่งคู่นี้ก็มาด้วยกันนะครับ เป็น Batman แล้วก็ The Riddler เนี่ยก็คือคนเนี้ยเขาเป็นเหมือนแบบลูกน้องในบริษัทของ Bruce Wayne นั่นแหละฮะ แต่ว่ามีเป็นคนเหมือนแบบวายร้ายที่แบบขี้สงสัยแล้วก็ชอบทิ้งปริศนาไว้ให้ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็มีคทาตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ย ปรัชนีนะครับ ให้เราแบบได้สงสัยกันตลอด อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผมได้ตัวละครไหนซ้ำบ้างนะครับ เผื่อว่าใครจะแลก เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ ผมก็จะแยกให้ดูเนี่ย อย่าง อ่ะ The Penguin เนี่ยผมได้ซ้ำ อ่า Wonder Woman เนี่ยผมได้ครบเลยสามลาย แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีมาอีกหรือเปล่านะครับ นี่ หรือจะเป็น Flash เนี่ยผมก็ซ้ำ ก็พี่ซุปเราก็ได้มาสองแอคนะครับ Aquaman นี่ Aquaman ได้มาสอง เหมือนจะมีอีกลายนึงด้วยนะ ไปไหนวะ นี่ไง Aquaman ผมก็ได้สามเนี้ย ผมว่าซื้อโหลก็คุ้มดีนะครับ ถ้าไปซื้อแยกทีละอันแล้วแบบเหมือนโดน โดนสอยอะ โดนคนอื่นสอยไปก่อน ตัวซ้ำมันก็ได้ไม่เยอะ เราค่อยไปแลกกับเพื่อนก็นัดกันเลยครับ ให้เพื่อนซื้อยกโหลเหมือนกัน เราได้ตัวซ้ำมาค่อยมาแลกนี่ อันนี้ได้อย่างละสามสาม อย่างตัวละคร Doomsday อะไรพวกนี้ก็มีซ้ำบ้างปะปายครับ ไม่ได้เยอะมากนะ ผมลองนับละ อ่ะ ตัวนี้ซ้ำ Green Lantern ก็ไม่ซ้ำนะครับ ได้ action เพิ่มมา นี่ โอเคล่ะ สำหรับ Tattoo นะครับ ก็มีประมาณนี้ ใครที่อยากได้นะครับ Tattoo ที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่แบบนี้ก็ไปตามหากันได้ใน แจ็ค มิก นะครับ ก็มีสองรสนะที่ผมมีซื้อมาก็เป็นนอริสาหร่ายกับในส่วนของ American French Fry นะครับ ก็แถมนี้เลยกับ Tattoo Super Hero นะครับ Justice League นะครับ มีทั้งวายร้ายด้วยนะครับ แล้วก็ฮีโร่ตัวต่างๆ Justice League นะครับ ก็ลองดูเขาบอกมี ห้าสิบ แบบด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเก็บในเล่มแบบนี้ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ อันนี้เดี๋ยวเอามาเบียดเจ้าโปเกมอนออกไปนะครับ บ้าเหรอ ซื้อใหม่สินี่ แล้วก็สมมุติว่าผมเก็บแต่วายร้าย ผมก็จะใส่มันลงไปในเล่มแบบนี้เลย ก็ดีเหมือนกันนะ แล้วเดี๋ยวมาเรียง เดี๋ยวถ้าได้ครบยังไงนะ ผมตั้งเป้าแล้วว่าต้องล่ามาให้ครบแล้วเดี๋ยวใส่เล่มให้ครบแล้วไว้ค่อยมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนอะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับ ถ้าชอบอะไรหรือว่าใครมีลายไหนซ้ำนะครับ ก็มาพูดคุยมาแบ่งปันนะครับ หรือว่าจะสอบถามอะไรก็ แอดไลน์มาคุยกันก็ได้ครับ มีไลน์แล้วนี่เดี๋ยวช่วงท้ายมีขึ้น ไอ ดี ไลน์ให้นะครับ อย่าลืมแอดมาแล้วกัน แล้วก็มาพูดคุยกันได้ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะฮะที่ติดตามกอดกอดกอดช่วงนี้ทุกคนแบบว่าแวะมาคุยกันบ่อยๆ ดีละรู้สึกเหมือนไม่เหงาไม่ทำคลิปคนเดียวนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนจากใจ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ พิเศษเลยครับสำหรับอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ในการพูดคุยกันใกล้ชิดกันมากขึ้นกับ ไลน์ ไอ ดี ครับ ใครที่อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมหรือติดต่อโดยตรงนะครับ แอดไลน์มาเลยนะครับ เข้าไปที่ช่องค้นหานะครับ แล้วพิมพ์ว่า at icuanime นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ code หยิบสมาร์ทโฟนของคุณขึ้นมาครับ แล้วสแกนที่นี่ได้เลยนะครับ แล้วทักมาคุยกันได้เลย